แอฟ ทักษอรเขินถูกติดแฮชแท็กคู่จิ้นใหม่หลังร่วมงานสาวงามคนนี้ เป็นซุปตาสาวที่ใครเห็นแล้วก็ต้องเขินเธออย่างแอฟ ทักษอรโดยเรานั้นจะได้เห็นผลงานของแม่แอฟผ่านจอแก้วอยู่เรื่อยๆ อย่างรายการที่แม่ทำเป็นประจำ รายการ3 แซ่บล่าสุดมีพิธีกรรับเชิญมาร่วมรายการคืออิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เมื่อมาเจอกันต่างคนต่างเขิน ที่เห็นชัดเจนก็คงจะเป็นสาวอิงฟ้านั้นที่ออกอาการเขินหนักมาก เมื่อได้เจอและได้อยู่ใกล้แม่แอฟ ทางด้านแอคเคาท์อินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้นั้น ก็ได้โพสต์คลิปนาทีที่ต่างคนต่างเขิน แม่แอฟนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า #อิงแอฟ แอดคิดได้ไงเขิน ท่ามกลางแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาร่วมติดแฮชแท็กอิงแอฟ ขอจิ้นอีกด้วยจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ